สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ เรามาเริ่มกันเลย ตอนปากกาลูกลื่น จากความหงุดหงิดสู่การปฏิวัติวงการเครื่องเขียน เวลาจะเซ็นเอกสาร หรือจดอะไรด่วนๆ หยิบปากกาอะไร ใช้บ่อยที่สุดคะ แน่นอนว่าต้องเป็นปากกาลูกลื่นใช่ไหมคะ ของใช้ในชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดา แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ไอ้เจ้าปากกาแท่งเล็กๆ ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มันทำงานยังไงกันนะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเชื่อว่าคุณเองก็มีปากกา ลูกลื่นติดกระเป๋า ติดโต๊ะทำงาน หรือติดตัวไว้ตลอดเวลา เพราะมันคือเพื่อนคู่ใจที่ขาดไม่ได้เลยในทุกการขีดเขียน แต่เรากลับไม่เคยรู้เลยว่า เบื้องหลังความธรรมดาของมันซ่อนความอัจฉริยะอะไรไว้บ้าง วันนี้รู้ไว้ไม่โง่ จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของปากกาลูกลื่นค่ะ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองเจ้าปากกาแท่งโปรดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าปากกาลูกลื่นทำงานยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของมันก่อนค่ะ ปากกาลูกลื่นที่เราใช้กันทุกวันนี้ไม่ได้มีมาแต่แรกเริ่มนะคะ ในอดีตปากกาที่ได้รับความนิยมคือปากกาหมึกซึม ซึ่งก็มีข้อดีหลายอย่าง แต่ก็มีข้อเสียที่น่าหงุดหงิดไม่น้อยเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องเขียนเยอะๆ หรือใช้ในสถานการณ์เร่งด่วน ลองจินตนาการดูสิคะ คุณกำลังจะเซ็นสัญญาสำคัญ หรือจดบันทึกด่วนๆ แล้วจู่ จู่หมึกปากกา หมึกซึม ก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนกระดาษ หรือไม่ก็ต้องคอยเติมหมึกบ่อยๆ แถมหมึกก็แห้งช้ามาก ทำให้งานสะดุดไม่คล่องตัวเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือปัญหาที่นักข่าวชาวฮังการีคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า ลาสโล บีโร ลาสโล บีโร ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน คุณบีโรเป็นนักข่าวที่ต้องเขียนรายงานข่าวเยอะมาก เขาเห็นความยุ่งยากของปากกาหมึกซึมที่มักจะเลอะเทอะ ทำให้เอกสารสำคัญเสียหาย และเสียเวลาในการรอให้หมึกแห้ง วันหนึ่ง เขาสังเกตเห็นว่าหมึกพิมพ์ที่ใช้ในโรงพิมพ์นั้นแห้งเร็วมาก และไม่เลอะเทอะเลย เขาเลยคิดว่าทำไมเราถึงไม่เอาหลักการนี้มาใช้กับปากกาล่ะ แต่หมึกพิมพ์มันข้นมาก จะทำยังไงให้มันไหลออกมาได้ ลื่นๆเหมือนปากกาหมึกซึมล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการคิดค้นเลยค่ะ เคล็ดลับความอัจฉริยะของปากกาลูกลื่นอยู่ที่ส่วนปลาย เล็กๆจิ๋วๆของมันนี่แหละค่ะ มีแค่สามส่วนประกอบหลักๆ ที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ลองนึกภาพตามนะคะ หนึ่ง เม็ดลูกลื่นจิ๋ว The Ball นี่คือหัวใจหลักเลยค่ะ ที่ปลายปากกาจะมีเม็ดลูกลื่นเล็กๆ ขนาดประมาณ ศูนย์ จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ที่ทำจากวัสดุที่แข็งแรงทนทานมาก มากๆอย่างทังสเตนคาร์ไบด์หรือสเตนเลสสตีล เม็ดลูกลื่นนี้ไม่ได้แค่ติดอยู่เฉยๆนะคะ แต่มันสามารถหมุนกลิ้งได้รอบทิศทาง เหมือนลูกกลิ้งโรลออนระงับกลิ่นกายเลยค่ะ สองเบ้าลูกลื่น The Socket เม็ดลูกลื่น จิ๋วนี้ไม่ได้กลิ้งไปมาอย่างอิสระนะคะ แต่มันถูกกักอยู่ในเบ้าหรือช่องเล็กๆที่ปลายปากกา ซึ่งเบ้าลูกลื่นนี้ได้รับการออกแบบมาอย่างแม่นยำ มากๆ ให้มีขนาดพอดีกับเม็ดลูกลื่น ทำให้เม็ดลูกลื่นกลิ้งได้อย่างอิสระ แต่ก็ไม่หลุดออกมา และที่สำคัญคือ ป้องกันไม่ให้หมึกไหลทะลักออกมา โดยไม่ตั้งใจค่ะ สาม หมึกที่หนืดเป็นพิเศษ Viscous Ink นี่คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้ปากกาลูกลื่น แตกต่างจากปากกาหมึกซึม อย่างสิ้นเชิง หมึกของปากกาลูกลื่นเป็นหมึกที่มีความหนืดสูงค่ะ ลองนึกถึงน้ำผึ้งหรือไซรัปข้นๆ ดูสิคะ มันจะไม่เหลวเหมือนน้ำ หมึกชนิดนี้จะเกาะติดกับเม็ดลูกลื่นและไม่ซึมออกมาง่ายๆค่ะ เมื่อเราจรดปลายปากกาลงบนกระดาษ แล้วเริ่มขยับมือเม็ดลูกลื่นจิ๋วที่ปลายปากกา ก็จะเริ่มหมุนกลิ้งไปตามแรงเสียดทานค่ะ พอเม็ดลูกลื่นหมุนปุ๊บ ด้านหนึ่งของเม็ดลูกลื่นที่อยู่ในเบ้า ก็จะตักเอาหมึกจากกระเปาะหมึกขึ้นมา เหมือนตักน้ำจากบ่อเล็กๆเลยค่ะ พร้อมๆกันนั้น ด้านนอกของเม็ดลูกลื่นที่สัมผัสกับกระดาษ ก็จะถ่ายโอนหมึกที่ตักขึ้นมานั้นไปติดบนกระดาษค่ะ กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ตราบใดที่เรายังคงเขียน และเม็ดลูกลื่นยังคงหมุนหมึก ก็จะถูกส่งไปติดบนกระดาษอย่างสม่ำเสมอค่ะ ความมหัศจรรย์ของมันคือความหนืดของหมึกที่ช่วยไม่ให้หมึกไหลทะลักออกมา และช่วยให้หมึกติดกับเม็ดลูกลื่นพอดี ไม่มากไม่น้อย ไปแถมยังแห้งเร็วอีกด้วย ทำให้งานเขียนของเราไม่เลอะเทอะไงล่ะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง การคิดค้นปากกาลูกลื่นของคุณบีโรในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส และการจดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ไม่ได้เป็นแค่การสร้างปากกาแท่งใหม่ขึ้นมาเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการปฏิวัติครั้งใหญ่ในวงการเครื่องเขียนเลยทีเดียว ลองคิดดูสิคะ จากเดิมที่ต้องคอยพกกระดาษซับหมึก กลัวหมึกเลอะ หรือต้องเติมหมึกบ่อยๆ ปากกาลูกลื่น เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างให้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หมึกแห้งเร็วไม่เลอะ อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นที่ทำให้ทุกคนรักเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหมึกเปื้อนมือเปื้อนกระดาษ หรือเอกสารสำคัญอีกต่อไป ใช้งานง่าย ไม่ต้องดูแลเยอะ แค่หยิบมาก็เขียนได้เลย ไม่ต้องเขย่า ไม่ต้องกด ไม่ต้องดูแลจุกจิก เหมือนปากกาหมึกซึม เขียนได้หลากหลายพื้นผิว ปากกาลูกลื่น สามารถเขียนได้บนพื้นผิวที่หลากหลายกว่า ไม่ว่าจะเป็นกระดาษทั่วไป กระดาษคาร์บอน หรือแม้แต่กระดาษที่เคลือบเงาบางชนิด ทนทานใช้งานได้นาน ด้วยวัสดุที่แข็งแรง และการออกแบบที่เรียบง่าย ทำให้ปากกา ลูกลื่น ทนทาน ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องกลัวพังง่ายๆ ผลิตง่ายราคาถูก เมื่อมีการผลิตในปริมาณมาก ปากกาลูกลื่นก็มีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ทำให้ทุกคนสามารถมีปากกาดีๆใช้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของโลก ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ปากกาลูกกลื่นจึงกลายเป็นของจำเป็นที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีการทำงาน การเรียน และการใช้ชีวิตของผู้คนทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่ต้องจดเลคเชอร์ พนักงานออฟฟิศที่ต้องเซ็นเอกสาร หรือแม้แต่นักบินที่ต้องการปากกาที่ไม่เลอะเทอะเมื่ออยู่บนที่สูง ปากกาลูกกลื่นได้พิสูจน์แล้วว่า มันคือสิ่งประดิษฐ์จากความหงุดหงิดที่ตอบโจทย์ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ใครจะคิดว่าแค่การเปลี่ยนหัวปากกาจากปลายแหลมมาเป็นเม็ดลูกกลืน และเปลี่ยนหมึกเหลวมาเป็นหมึกข้นๆเนี่ย จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ นี่แหละค่ะ คือบทเรียนของความอัจฉริยะในความเรียบง่าย บางครั้งสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้มาจากอะไรที่ซับซ้อน แต่มาจากไอเดียที่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างตรงจุดที่สุดต่างหากค่ะ และนี่คือเรื่องราวของปากกาลูกกลืนที่คุณใช้อยู่ทุกวัน ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่ามันทำงานยังไง อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆตอนต่อไปค่ะ